เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือของวงการบันเทิงจีนค่ะ และก็เป็นระดับตัวแม่ของเอเชีย จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากหลิวอี้เฟย ซุปตาร์วัย 35 ปี ล่าสุดเมื่อวันที่ 23 มีนาคม สื่อบันเทิงจีนได้มีการเผยแพร่ภาพของหลิวอี้เฟย เปลือยหน้าสด และไปเดินช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ทางสื่อจีนยังได้เปิดเผยด้วยนะคะว่า อี้เฟยดูเหมือนผู้หญิงธรรมดาทั่วไปค่ะ เธอไม่แต่งหน้าเวลาที่ออกจากบ้านนะคะ ซีซีมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการเลือกซื้อของ เธอเดินไปหยิบอย่างที่ไม่ลังเล และใช้เวลาเพียงครู่เดียวเท่านั้น ก็เลือกซื้อของที่ต้องการได้ครบ และเดินออกมาจากร้านทันทีค่ะ อี้เฟยเป็นนักแสดงหญิงชาวจีนสัญชาติอเมริกันนะคะ มีชื่อเดิมว่าอันเฟิง และมีชื่อเล่นว่าซีซี และยังมีชื่อภาษาอังกฤษว่าคริสตัลค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ